สวัสดีค่ะ วันนี้นิ่มจะพาเพื่อนๆมาทำโดนัทไส้แยมราสเบอร์รี่กันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่ทำได้ง่ายมากๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องนวดแป้ง เราก็สามารถที่จะมีโดนัทเนื้อนุ่มๆ เอาไว้ทานที่บ้านกันได้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะนำน้ำตาลทราย 35 กรัม ยีสต์ 1 ช้อนโต๊ะ มาละลายในนมอุ่น 150 มล.ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อให้ยีสต์ทำงาน ตอนนี้เราจะเห็นนะคะว่าจะมีฟองอากาศขึ้นมา แปลว่ายีสต์ทำงานแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ 1 ฟอง ตามด้วยเกลือ 1/4 ช้อนชา ผงฟู ครึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีลงไป โดยที่เราจะค่อยๆแบ่งส่วนผสมของแป้งสาลีใส่ลงไปทีละนิด เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะคนส่วนผสมเข้ากันได้ง่ายค่ะ ปริมาณแป้งทั้งหมดที่ใช้คือ 325 กรัมนะคะ หลังจากที่เราใส่แป้งสาลีไปทั้งหมดแล้วนะคะ ลักษณะของโดก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็จะใส่เนยไป 15 กรัมค่ะ แล้วก็นวดต่ออีกประมาณ 4-5 นาที เราจะนวดจนกระทั่งเนยเนี่ยได้ซึมเข้าไปในแป้งทั้งหมดนะคะ อย่างสม่ำเสมอ คือเราจะสามารถที่จะสัมผัสได้เลยว่าตัวแป้งเนี่ยจะนุ่มขึ้นและเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการพักแป้งกันค่ะ โดยที่เราจะใส่แป้งในชามที่เราผสมนะคะ แล้วก็ปิดแป้งด้วยพลาสติกแรป พักแป้งไว้สักประมาณ 60-90 นาที หรือจนกระทั่งแป้งเพิ่มขนาดเป็น 2 เท่า หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำแป้งโดที่ขึ้นเป็น 2 เท่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ มานวดต่อด้วยมืออีกรอบหนึ่ง จากนั้นนะคะให้ปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็นำที่แบ่งแป้งนะคะ มาแบ่งให้มีส่วนเท่าๆกัน นิ่มแบ่งแป้งทั้งหมด 8 ชิ้น แต่สำหรับใครนะคะ ถ้าต้องการที่จะให้ขนาดเท่าๆกันเลยเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้เครื่องชั่งได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นที่เราแบ่งได้เรียบร้อยแล้ว นิ่มก็จะนำแป้งปั้นเป็นก้อนกลมๆ สำหรับคนที่จะทำขายนะคะ นิ่มแนะนำว่าให้ชั่งแป้งสักประมาณ 40 กรัมต่อชิ้นค่ะ จะได้โดนัทที่สวยแล้วก็กำลังทานพอดีค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งที่เราได้ปั้นเป็นก้อนกลมๆ มาวางบนกระดาษอบ แล้วก็จะกดแป้งโดลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะให้แป้งมีความแบนนิดนึง ก็จะได้เป็นลักษณะของโดนัทที่สวยงามขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ปิดแป้งโดด้วยผ้าสะอาด แล้วก็นำไปพักในที่ที่อุ่นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้แป้งโดที่มีขนาดเป็น2เท่าแล้ว อุ่นน้ำมันให้ร้อนนะคะ ในกระทะก้นลึก หลังจากที่น้ำมันร้อนดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่โดนัทลงไปในกระทะ โดยที่เราจะใส่พร้อมไปกับกระดาษอบเลยค่ะ ตัวของกระดาษอบจะช่วยให้เราสามารถเคลื่อนย้ายโดนัทได้ง่าย โดยที่โดนัทจะไม่ยุบตัวค่ะ ระหว่างการทอดนะคะ ให้เราพยายามรักษาอุณหภูมิไว้ที่ 160-170 องศาค่ะ อุณหภูมิของน้ำมันมีส่วนสำคัญนะคะในการทอด ถ้าน้ำมันไม่ร้อนพอจะทำให้โดนัทอมน้ำมัน แต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันร้อนจนเกินไปก็จะทำให้โดนัทไหม้ก่อนที่ด้านในจะสุก เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของน้ำมันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำโดนัทให้สวย ออกมาน่ารับประทานค่ะ เราจะใช้เวลาในการทอดโดนัทประมาณ 2 นาทีต่อ 1 ด้านนะคะ หรืออาจจะน้อยกว่านั้น หรือเราสามารถที่จะดูตัวโดนัทนะคะ ให้เป็นสีเหลืองทอง ก็แปลว่าเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ การทอดโดนัทแบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใส่น้ำมันจนท่วมโดนัทไปเลย เพราะว่าเราต้องการที่จะให้โดนัทเนี่ยมีด้านสีขาวนะคะ อยู่ตรงด้านข้างๆของโดนัท ซึ่งมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวของโดนัทชนิดนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำโดนัทที่เราทอดแล้วเนี่ยมาพักไว้บนตะแกรงค่ะ นิ่มใช้ตะเกียบเจาะรูนะคะ ให้มีช่องสำหรับใส่ไส้ ถ้าใครอยากใส่ไส้เยอะก็พยายามทำช่องให้ใหญ่เข้าไว้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการที่จะใส่ไส้เยอะ เราก็เจาะให้น้อยลง เราจะนำโดนัทมาคลุกกับน้ำตาลไอซิ่งในขณะที่โดนัทยังร้อนอยู่นะคะ จากนั้นก็จะปล่อยให้เย็นลง แต่สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะใช้คลุกกับน้ำตาลกับซินนามอนก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ นิ่มจะจัดเรียงโดนัทไว้ในถาดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราทำงานง่ายเวลาที่เราจะใส่ตัวไส้แยมลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำหัวบีบใส่ลงไปในรูที่เราเจาะไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆบีบแยมลงไปจนกระทั่งไส้เต็มแล้วก็ทะลักออกมาค่ะ เรามาดูด้านในของโดนัทกันค่ะ โดนัทตัวนี้นะคะ เราควรที่จะทานในขณะที่ยังอุ่นอยู่ แล้วก็ทานให้หมดภายในวันเดียวกันกับที่เราได้ทำค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทานไม่หมดนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ โดยที่ปิดให้มิดชิดได้ประมาณสัก2วันในอุณหภูมิห้อง ถ้าเกิดว่าเราทานโดนัทเลยในขณะที่เราเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเนี่ย โดนัทด้านนอกจะยังกรอบอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้สัก1วันเนี่ยค่ะ โดนัทเนี่ยก็จะนุ่ม ก็เหมือนกับตัวอย่างที่นิ่มได้ให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่นิ่มได้ค้างเอาไว้สัก1วันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสูตรนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสลองเอาไปทำดูได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe Like Share สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย